โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection วันนี้ได้ย้อนไปดูโบรูโตะตอนที่ 128 ตั้งแต่ 128 จะเป็นตอนในนี่ครับ ตอนย้อนเวลา โบรูโตะกับซาสึเกะย้อนเวลากลับไป ที่ โคโนฮะ นี่เลย โบ สไต สไปรัลโบรูโตะ Storm อ่ะ เนี่ยย้อนเวลาชุดย้อนเวลา กับของซาสึเกะดิซาสึเกะชุดนี้อ่ะ ทำไมมันเป็นชุดนี้วะ อ๋อ นี่มันไม่ใช่ชุดย้อนเวลานี่หว่า นี่มันเงา ผู้คอยเฝ้ามอง นี่เงาผู้คอยเฝ้ามอง เท่ดีว่ะชุด มันชุดตอนไหนวะของ แล้วชุดไหนที่ซาสึเกะมันย้อนเวลา ไม่มีนะ จำได้เป็นชุดปิด เป็นผ้าปิดตาข้างเดียวนะจำได้ มันวางคนละที่เหรอ ชุดนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่มีไม่มีผ้าปิดตา ไม่มีว่ะ ไม่มี ตอนแรกนึกว่าชุดนี้อ๋อพออ่านดีๆแล้วมันเป็นชุดที่นี่นี่หว่า อ้าวนี่ไง นี่ก็ผ้าปิดตานี่หว่า นี่ชุดนี้แหละ ย้อนเวลาเขียนอยู่ ก็เขียนอยู่ว่าย้อนเวลา เอาคุยมาก คุยมาก นี่จะเล่นโบรูโตะ เอาสีเนี้ย สีแดงตามในตอนที่129มั้ง29เปลี่ยนชุดหรือ28เปลี่ยนชุดไม่รู้ ลองไปหาดูนะ ตอนนี้โบรูโตะมันก็ไม่มีเนื้อเรื่องใหม่เพิ่มมาแล้วนะ มันอยู่ที่200กว่า มาดูกันซิว่า เราย้อนเวลา เราย้อนตอนย้อนเวลามาฝีมือของโบรูโตะจะเป็นยังไง กระสุนกันใน เฮ้ยซึบถอยหลัง และเนี้ย อันนี้กระสุนกงจักร หาทุ่มหนึ่งเฮ้ยซะ1 2 3 4 5 4 4ทีสไลเดอร์ สไลเดอร์ฝ่ามือของฮิวงะไงล่ะ มีแม่เป็นฮิวงะ พ่อเป็นนารูโตะ กระสุนกงจักร กระสุนกงจักรหายตัวว้าล่องหนล่องหน มีกดค้างกดก็ มา สองที ไปไหนครับ1 2ย่า ลองไปหาดูกันนะตอนที่128ขึ้นไปอ่ะนารูโตะย้อนเวลาไป มันอยู่น้ำตาซึ้งเลย ลูกไปเจอพ่ออ่ะน้ำตาซึ้งเลยครับ เจอทุกคนเลยนะเจอแม่ด้วยนะเจอแม่วัยเด็ก ไม่โดนครับข้าไม้ตายสไปรัล โบรูอย่าพึ่งเดี๋ยวตายสไปรัลโบรูโตะไม่สำเร็จวะ วับ ถอยหลัง ยันระเบิด เอาไปกิน เฮ้ยท่าไม้ตายใช้ไงวะ ทำไมใช้ไม่สำเร็จวะ ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยซุปเอาไปกิน นี่แน่ดูดิ ผมใช้ไม่สำเร็จอะ แค่ท่าไม้ตายอะไรกัน ปุ๊บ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  เอาไปกินเอ้ยกว่าจะโดนสไปโรโบรูโตะ เหวี่ยงเงาตัวเองว้า
ここで決めなきゃ。
ถ้าไม่ทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่ริจาแล้ว
狙い通りだってばさ。
ตามที่เล็งไว้เลย ตอนนี้โบรูโตะมันก็ถึงตอนที่290กว่าใช่ไหม
泥臭くてもいい。
คาอยู่ตรงนั้นอะ
少しでも強くなったんなら
แม้จะเปื้อนโคลนบ้างไม่เป็นไร
それでいい。
ถ้าแข็งแกร่งขึ้นแม้แต่นิดเดียว คาวากิ ตอนนี้คาวากิก็เปรียบเสมือนลูกของนารูโตะนะคอยปกป้องนารูโตะ จะอยู่เพื่อปกป้องนารูโตะ ส่วนโบรูโตะก็ รอวันโดนสิงร่าง <laughs> นักเขียนเขากำลังพยายามแต่งเรื่องอยู่ แต่งเรื่องเขียนอยู่ทำเป็นการ์ตูน จะปีแล้วนี่ ยังไม่ออกตอนใหม่เลยเฮ้ย ป้าสุดาเดะป้าสุดาเดะ ป้าสุดาเดะจำผมได้ไหมครับผมย้อนเวลาเจอป้าสุดาเดะด้วยเจอเซียนลามกด้วย <laughs> เจอจารย์ปิระยะ ตาเซียนลามก อยู่ที่ห้องน้ำหญิง <laughs> ห้องอาบน้ำหญิง กระสุนกงจักรล่องหน ว้ากระสุนล่องหน กระสุนล่องหน บึ้ม โคตรเจ๋งอ่ะ และนี่ล่ะกระสุนกงจักร บุ้ม ซุบ ย่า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  จับหมับ ฝ่ามือหิวงะ
ここらで
โดนฝ่ามือหิวงะของผมไปเป็นไงล่ะฝ่ามือหิวงะอ้าวฝ่ามือหิวงะอีกทีนึงสไลเดอร์นารูโตะโบรูโตะโบรูโตะ มาเลยครับกระสุนกงจักร บุ้ม วิ่งเข้าไปใส่สไลเดอร์โบรูโตะ จะท่าไม้ตายไม่น่านี่นะ เฮ้ยท่าไม้ตายแล้วไหนท่าไม้ตาย โดนอ๋อมันเป็นฝ่ามือว่ะมันมีระยะว่ะ มันเป็นระยะกลางว่ะ มันเป็นระยะกลางไม่ใช่วิ่ง ดูนะ ฝ่ามือโบรูโตะ สไปรัลโบรูโตะไม่สำเร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาทำอะไรผมได้ครับอาเดะเอาไปฝ่ามือ เนี่ยแม่งใช้ยาก
いな。
จะใช้ท่ามาตายปิดมันใช้ยากเหลือเกิน นี่แน่ นี่แน่ อย่า ไปเลยสไปรัลโบรูโตะ
ここで決めなきゃ。
ถ้าไม่ทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่นินจาแล้ว
狙い通りだってさ。
อย่าลืมไปหาดูกันนะตอนที่128
まだまだ強くなってみせる。
ฉันจะแข็งแกร่งขึ้น
忍びの道は
และดำเนินตามวิถีนินจาของฉันไปตลอด
ずっと続いてんだ。
มันใช้นี่ไงใช้เต่า ไม่ได้ใช้เต่าเดี๋ยวมันตาม อะไรวะ มันชื่ออะไรวะลืมแล้วดูมาแบบไอโอซูซูกิอะ ที่มันถือเบ็ดอะ พอมันแปลงร่างมันใช้พลังขั้นสุดยอดมันเป็นกลายเป็นนกกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ มีปีกอยู่บนหน้าผาก ตีนเหมือนนก โอซูซูกิ อะไรวะโอเลซิกิอะไรไม่รู้สักอย่าง <laughs> โอราชิกิโอราสกิอะไรไม่รู้ลืมแล้ว มากระสุนกงจักรล่องหน บึ้มไม่มีใครเห็นครับผมไม่เห็นกระสุนกงจักรของผมหรอก เต็มเต็มกระสุนกงจักรธรรมดาสไลเดอร์นี่ไงวิ่งเข้ามาสไลเดอร์เต็มเต็มครับวิ่งเข้ามาใหม่สไลเดอร์เฮ้ยจังหวะได้วิ่งเข้ามาส่วนนี้ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยยากสุดแล้ว เห็นนะท่าไม้ตายนี่ยากสุดแล้วต้อง มันไม่ใช่ว่าจะโดนเลยนะ มันต้องกลางมืออ่ะ มันต้องโดนฝ่ามืออ่ะเนี่ยต้องโดนฝ่ามือปุ้งอย่างเงี้ยเต็มๆถึงจะโดนถ้ามาโดนก่อนไม่ได้สไปรัลสตอม
ここで決めなきゃ。忍びじゃ
ทำไมทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่นินจา ใส่เสื้อของนารูโตะด้วยคัสซีน
だってさ。
จริงตัวนี้มันเป็นตอนนี่นะ ตัวนี้มันเป็นตอนสู้กับ โอซูซูกิไม่ใช่หรอวะ
泥臭くてもいい。
แม้เพื่อนโคมบ้างก็ไม่เป็นไรแข็งแกร่งก็เพียงเล็กน้อยแค่นั้นก็ดีแล้ว
少しでも強くなったんならそれでいい。
แต่ชุดมันแบบว่าได้อารมณ์ในการ์ตูนพอดี ชุดย้อนเวลา มันตามไอ้นี่ไปไงตาม โอราซากิ มุราสกิชื่ออะไรไม่รู้มันตามไป กำลังย้อนเวลาใช้เต่าย้อนเวลาอยู่พอดี ก็เลยติดเข้าไปด้วย ติดเข้าไปย้อนเวลาด้วยคน Spiral Boruto Storm แต่ไม่เห็นมีท่าตอนที่ใช้ บอลเกนกิกับนารูโตะเลย <laughs> นารูโตะนี่แม่งแนวซุปเปอร์เซย่าเลยนะ เน้นบอลเกนกิยักษ์ปราบบอสอย่างเดียวเลย ลาซึกัน เป็นท่าธรรมดาก็เป็นบอลเกนกิ <laughs> เป็นกระสุนกงจักร เรียกกระสุนกงจักรเป็นบอลเกนกิแล้วพอพักหลังๆนี่ปีมี แต่บอลกระสุนกงจักรยักษ์ทั้งนั้นอะ ที่จะปราบบอสย่าลงล่างไป นี่แน่โบรูโตะเน้นเตะเว้ย ตอนเด็กยังไม่เก่งครับตอนเด็กยังไม่เก่งเดี๋ยวก่อนยังไม่จบ ท่าผมยังไม่จบ ท่าผมยังไม่จบ ขึ้นไปข้างบนหน่อย นี่แน่ตาม รู้สึกตามช้าเว้ย กระสุนกงจักรหายตัววิงวอล์ก บุ้มเฮ้ยมันตัดติดตามว่ะ นี่ไงพุ่งมาชนก็โดนกระสุนกงจักรอันนี้ไป แล้วท่าไม้ตายของผม นี่ไงจับจังหวะได้ดีมาก โบรูโตะสไปรัลโบรูโตะสตอม เหวี่ยงล่างเงาแล้วก็ป่า
ここで決めなきゃ
ถ้าไม่ทำไม่จบที่นี่
忍びじゃね
ก็ไม่ใช่จานละ
え。狙い通りだってばさ。
ถือว่าป่ากระสุนกงจักรได้เร็วกว่าพ่อแล้วเนี่ย ตอนนารูโตะยังไม่ถึงขั้นป่าเป็นเลยนะต้องไปฝึก
最後に物を言うのは
สิ่งสุดท้ายที่จะพูดคือจิตใจแน่วแน่ไม่ยอมแพ้
諦めねえど根性だってばさ。
ซาสึเกะซาสึเกะ มันแค่เปลี่ยนชุด ซาสึเกะที่จริงซาสึเกะตัวนั้นเราเล่นไปแล้วอะ แค่เปลี่ยนชุดเป็น ให้เข้ากับภาคย้อนเวลา แต่ตอนย้อนเวลามันใส่ผ้าคลุมด้วยนะ แต่ชุดมันไม่เห็นใส่ผ้าคลุม ใช้กิเลน ปิดฉาก นี่ไงนี่ไงกระสุนกงจักรหายตัวจับตีไงจับต่อยฝ่ามือครับไม่ใช่ต่อยกระสุนกงจักร ไอ้งูทำอะไรผมไม่ได้หรอก กระสุนกงจักรหายตัวตึม กระสุนกงจักรหายไปดีไปเฮ้ยดูดิมันตามด้วยนะ มันติดตามด้วยนะ มา เนี่ยมีระยะว่ะ เอากลายเป็นท่าไม้ตายเฉยเลย มาชาร์จพลังตรงหน้าเหรอ มาชาร์จพลังตรงหน้าทำไมครับตาม ย่อย่อ ตามอีก ขอท่าเตะต่อยให้จบให้จบเซต ให้จบเซตกระสุนกงจักร เอ้ยกระสุนกงจักรท่านี้ดีว่ะ ป้องกัน หลบ ไม่หลบเหรอเอา มันแปลงร่างว่ะ เอาไป เฮ้อโดนอะไรวะ โบโตสตอมไม่สำเร็จเฮ้อโดนอีกแล้ว จับ นี่ไงมาชาร์จพลังตรงหน้ามันถือว่าไม่ให้เกียรติกัน วิ่งไปโบรูโตะ สตอมไม่สำเร็จ เลือดขึ้นแล้วใช่นะ หมดแล้วสินะท่าหมดแล้วสินะ มองไม่เห็นสินะเอาไป เนี่ยดูดิมันขัดได้ว่ะ เอ้ยได้แล้ว โบรูโตะ คัส ไปเลย
ここで決めなきゃ
ถ้าไม่ทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่นินจาแล้
忍びじゃねえ。
ว
狙い通りだってばさ。
ตามที่เล็งไว้เลย ไง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะ
泥臭くてもいい。
แม้จะเปื้อนโคลน
少しでも強くなったんなら
บ้างก็ไม่เป็นไรถ้าแข็งแกร่งขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็แค่
それでいい。
โอเค หลังจากดูการ์ตูนเสร็จก็มาเล่นก็จะได้ feel เลย เจอพ่อในวัยเด็ก <laughs> โบรูโตะเจอพ่อในวัยเด็ก เขาใช้ได้ ช่วยกันปกป้องนารูโตะจาก โอราซากิอะไรสักอย่าง <laughs> บอกว่าจำไม่ได้ไง จำชื่อไม่ได้เอาไปกระสุนกงจักร เข้ากลางตัว กระสุนกงจักรวิงวอล์ก บึ้มกระสุนกงจักรวิงวอล์กเว้ย อ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะยังไงล่ะ ปัดพระ ไอ้ยะเกือบไปแล้ว แวบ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 หายตัว แวบแวบมานี่เลยขึ้นไป ถ้าเตะขึ้นไม่ อย่าขึ้นตาม ไม่สำเร็จเว้ย เฮ้ยซึบจับไม่สำเร็จอีกหา กระสุนกงจักรหายไป บึ้มแตกตรงหน้าไงกระสุนกงจักรแบบเต็มตัวปั๊มกระสุนกงจักรโบโตะอันนี้ใช้ง่ายเว้ย ถ้าไม้ตายใช้ยาก <laughs> ถ้าไม้ตายที่ใช้ยากมาก ดูดิ มันขัดได้หมดเลยอะ อย่าระเบิดบึ้ม กระสุนกงจักร หายไปบึ้ม เอามาเขาเต็มๆไหม ไม่ได้เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ได้อะมันไม่ได้มันทำยาก ป้องกันถอยหลัง ยันระเบิดเนี่ยอย่าเข้ามาดิคนจะหาระยะที่พอดี นี่ไงระยะที่พอดีสไปรัลโบรูโตะสตัม ฟิว อลังการยังวะ
ここで決めなきゃ
ไม่ทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่ลิจาแล้ว
忍びじゃ狙い通り。
นี่ไม่ได้ใส่ที่คาดหน้าผากนะเพราะว่า ต้องปลอมตัวไม่ยุ่งกับอดีตให้มากนะ
泥臭くてもいい。
เห็นไหมไม่มีนะไม่ใช่เพื่อนคนไปบ้างก็ไม่เป็นไรถ้าแข็งแกร่งขึ้นเพียงเล็กน้อยแค่นั้นก็ดีแล้ว
少しでも強くなったんならそれでいい。
เห็นไหมไม่มีที่คาดหน้าผากที่ตัว ปลอมตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรปลอมตัวเป็นเลยนะ นักมายากลอะไรไม่รู้ นักแสดง ไม่ใช่พ่อคาเล่ป่ะ ไอ้ระเบิดพลังว่ะ วัยเด็กมันจะระเบิดพลังมีอะไรวะมันก็ไม่มีอะไรหรอก ย้อนเวลา ย้อนเวลาหาอดีต
いや、
ย่า
逆に燃えてきたってばさ。
ป้องกัน เฮ้ยโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอเล่นอย่างนี้เลยครับอาจารย์วัยเด็ก ซาสึเกะเป็นอาจารย์ไง มา มีอะไรไม่มีอะไรนะเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหมครับ เข้ามาดิอาจารย์ กระสุนกงจักรเหมือนเดิมหมดเลยว่ะ มาครับอาจารย์ ไฟเด็กของอาจารย์กับไฟเด็ก ของผมหมดแล้ว เอาไปลาสินกัน แวบ ปาดกระจายแวบจับ ไงล่ะขอผมระเบิดพลังอีกหน่อยได้ไหม ปากระสุนกงจักรหายตัวแวบบึ้ม <laughs> แตกตรงหน้า ชาร์จมาแล้ว ผมจะต่อยอาจารย์ให้เละเลย เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอาจารย์ อันแน่จะท่าไม้ตายเหรอกระสุนกงจักร กระสุนกงจักรหายตัวกระสุนกงจักรวิงวอล์ก บึ้ม โดนวิงวอล์กเลยดิ
俺は俺の道を行く。
ฉันจะเดินตามทางของฉันมุ่งไปไม่หยุดยั้ง
まっすぐに進んでいく。
ใช้ได้ แต่ระเบิดพลังวัยเด็กของโบรูโตะไม่มีอะไรเท่าไหร่ นะแค่แรงขึ้น skill เหมือนเดิมหมดเลยลองใช้หมดแล้วเตะต่อยก็เหมือนเดิม กระสุนล่องหน
逆に
นารูโตะทำไม่ได้นะ นารูโตะทำให้ล่องหนไม่ได้นะ
全開で行くってばさ。
แต่ปัญหาคือ โบรูโตะของเรากำลังจะโดน โมโมชิกิยึดร่างนี่สิปัญหาภาชนะ โมโมชิกิมีภาชนะอันเดียวไง มีแค่โบรูโตะเนี่ยแหละภาชนะโบรูโตะเนี่ยกระสุนกงจักร อันนี้แม่นกระสุนกงจักรอันนี้แม่นอ้าวหมด
諦めなければ。
เวรกรรม นี่แน่
やべえな。
ว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง เอามาสิครับโดนสไลเดอร์นะครับ กระสุนกงจักรโดนเต็มๆอ่ะ ถ้าไม่หลบบึม อันนี้แหละเต็มๆวิ่งเลย รอจังหวะช้าจะกะ ไม่นะ มา
追い詰められたのはどっちかな。
เฮ้อไม่นะท่าไม้ตาย ไม่ได้ว่ะโบรูโตะร่างนี้แม่งใช้ท่าไม้ตายยาก ขอแปลงร่างสู้แล้วกัน มากระสุนกงจักรปาไป ปาไปอีก ปาไปอีกเอาดิมาดิมาสู้กัน หมดแล้วดิ หมดแล้วดิ อ้าว วิ่งไปไหนโบรูโตะมันอยู่ข้างหลัง ตามไป พลังยังไม่หมดหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนี่แน่ขึ้นมาหายตัวหายตัวเก่งหายตัวเก่ง ฟุบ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 สไลเดอร์ฟุบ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 ปากระสุนกงจักรหายตัวเมีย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 ว กระสุนกงจักรแบบโดนเต็มเต็ม นี่แน่ไม่ได้เว้ย ไม่ได้เว้ยกริ๊ง เฮ้ยอย่าชิงอย่าชิงตัดหน้า มาแล้วสไลเดอร์โดนสไลเดอร์ของโบรูโตะไปดิอยากตายด้วยกระสุนกงจักรแบบธรรมดาใช่ไหม เอาไปเลย
まだまだ強くなってみせる。
ฉันจะแข็งแกร่งขึ้น
忍びの道は
และดำเนินตามวิถีนินจาของฉันไปตลอด
ずっと続いてんだ。
เอ๊ะ ยังเรายังไม่เคยเล่นตัวนี้ อ๋อมันมีเนื้อเรื่อง เล่นเนื้อเรื่องมาอย่างยัง แล้วบางทีเลเวลมันขึ้นวะ ระเบิดพลัง
いや、闇に燃えて。
มา แต่ตัวเบ็ด โอซูซึกิตัวเบ็ดมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่มันโดนจิระยะก็ถือว่าเก่งนะถ้าไม่ได้จิระยะที่สู้ไม่ได้นะ มันไม่แปลงร่างเอาไปเอาไป มัวแต่คุยเนี่ยมัวแต่คุย กระสุนกงจักร นี่ไงกระสุนกงจักรกลางอากาศมาเฮ้ยกลางอากาศก็ได้นะครับเอาเข้ามาดิ นี่ไงนี่ไง กลางอากาศ เอ้ยกลางอากาศก็ได้นะครับผม วับแวบถอยหลังแวบสไลเดอร์สไลเดอร์นี่ไงโดนสไลเดอร์โบรูโตะไป แวบแวบแวบ เฮ้ยซึบมึนซึม ต่อจังหวะก่อน จะตายแล้วนะครับน่ะดูเลือดดูเลือดดูเลือด <laughs> เฮ้ยเราอยากแปลงร่างเราอยากฆ่ามันตอนแปลงร่างอัชชา มาแล้ว อยากให้ตายท่าไหนครับสไลเดอร์ตายไหมสไลเดอร์ตายไหมปากระจายใส่ ปากระจายใส่ มาดิ ย่อสไลเดอร์นี่ไงลาก่อน <laughs>
泥臭くてもいい。
แม้จะเปื้อนโคลนไปบ้างก็ไม่เป็นไรถ้าแข็งแกร่งขึ้นแม้แต่สั
少しでも強くなったんならそれでいい。
กนิดหน่อย <laughs> แม้แต่นิดหน่อย แม้แต่สักหน่อย แม้แต่นิดหน่อย แม้แต่สักหน่อย อุซึมากิโบรูโตะ ตอนนี้โบรูโตะก็ไม่มีตอนใหม่นะ นี่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ชุดย้อนเวลา แต่มันก็ไม่มีท่าตอนย้อนเวลาและท่าตอนย้อนเวลามันใช้กับนารูโตะไง เป็นบอลเคนกิยักษ์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ